ขอกราบสวัสดีสมาชิกท่านผมวันนี้พบกับเฮียก้าวสอนบายเช่นเคยฮะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 26 นะครับผมเฮียก็ยังอยู่เว็บที่ดีนะฮะและมั่นคงครับผมเป็นเว็บไหนไปไม่ได้นะนอกจาก FOXZ89 นั่นเองนะครับผมนะ แหมนะครับผมนี่เฮียอยู่ค่าย Slot PG นะครับผมเกมนี้มีชื่อว่าเกมนกฟีนิกซ์นะฮะเฮียพกเครดิตมา 22,000 บาทนะครับผมกับ bet นะฮะ300 บาทนะครับผมมาดูนะครับว่ามันจะ ได้หรือมันจะลบนะครับผมอ่ะมาเริ่มกันครับผม bet 300นะฮะ วันนี้เฮียเอา trick ดีๆมาบอกเช่นเคยนะครับผม trick ดีๆนะฮะมาบอกเช่นเคยครับ มาแล้วครับผมเป็นไงฮะวันนี้เฮียเอา trick ดีๆมาบอกนะผมในกลุ่มของเฮียนะวันนี้เขาได้คำนวณหรือได้ ช่วยกันดูนะฮะว่าเกมไหนจะแตกเกมไหนแบบไม่แตกนะฮะวันนี้เขาในกลุ่มลับนะฮะของเฮียนะผม ได้บอกว่าเกมนะฮะ ฟีนิกซ์นะครับผมจะแตกนะผมในช่วงเวลาแบบนี้นะฮะช่วงเวลาเที่ยงบ่ายๆมาแล้วผม 12,360 บาทนะครับผมเป็นไงฮะ กับเหลืออีกนะผมคูณกับอีก7 free game นะฮะ7วงล้อนะครับผมตอนนี้ก็คูณ7แล้วนะครับ คูณ7แล้วนะครับมาดูนะครับผมมันแตกจริงหรือเปล่า มันจะแตกหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็บวกมาแล้วนะครับผมตอนนี้บวกมาแล้วนะฮะ บวกมาแล้วนะผมเล็กน้อยนะผมนะ บวกมาแล้วนะครับ แหมลุ้นกันต่อนะครับผม นี่ก็บวกมาแล้วมาอีกหรือเปล่าคูณ12ไอ้แม่ย้อยเท่าไหร่มาดูกัน 10,000นะผม 16,965 บาทนะฮะ เป็นไงเราผมของจริงนะฮะใครนะผมอยากจะรู้เวลานะครับ ว่าเกมไหนแตกเกมไหนไม่แตกนะฮะเกมไหนไม่ควรเล่นเกมไหนควรเล่นเวลานี้เวลานี้นะครับผมนะฮะ สกิดเฮียก้าวมาได้เลยนะครับผมนะเฮียก้าวสอนบาร์นะผมสกิดเฮียมาได้นะครับ เฮียพร้อมที่จะบอกนะผม หรือใครอยากจะลองมาเล่นเว็บเดียวกับเฮียก็ได้นะฮะ bet ขั้นต่ำแค่1 บาทเท่านั้นนะครับผมเอาใจคนทุนน้อยนะฮะ bet ขั้นต่ำ1 บาทนะครับเอาใจคนทุนน้อยแน่นอนครับผมตอนนี้เฮียก็บวกมาแล้วนะฮะบวกมาแล้ว10,000 กว่าบาทนะครับเกือบ20,000นะครับ รู้เวลาได้เปรียบแน่นอนนะผมรู้เวลาคุณได้เปรียบแน่นอนนะฮะ ถ้าคุณไม่รู้เวลาคุณไปเล่นนะผมยังไงมันก็ไม่แตกนะถึงจะแตกถึงจะแตกถ้าแตกก็ถือว่าดวงดีไปนะผมแต่ส่วนมากไม่ค่อยแตกหรอกครับเพราะว่าคุณไม่รู้นะผมว่าเวลาไหนควรเล่นกดยังไงนะกดยังไงถึงจะแตกมันมี trick ทุกอย่างนะผมนะครับ มันมี trick ทุกอย่างครับผม ขอแค่ว่าคุณรู้เวลานะครับรู้เวลาในการเล่นเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะแตกแบบ70ถึง60 70%แน่นอนครับผมนะฮะดีกว่าคุณไปงมเล่นเล่นนะครับผมไปงมเล่นนะฮะเหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทรนะครับไม่รู้อะไรนะผมไม่รู้ตาสีตาสาอะไรเราไปเล่นนะครับผมยังไงมันก็ไม่แตกฮะยังไงมันก็ไม่แตกนะผม เชื่อเฮียครับลองครับผมลองมา เข้ามาในกลุ่มนะครับกลุ่มลับของพวกเฮียนะฮะกับสมาชิกอีกหลายท่านนะผมที่อยู่ในกลุ่มนะฮะเขาก็รู้ trick รู้อะไรกันนะผมก็บอกนะฮะแนะนำนะครับผม แนะนำสิ่งดีๆให้ครับไม่ใช่มาหลอกลวงหรอกนะครับ ไม่ใช่มาหลอกลวงนะครับผมแต่ คนที่อายุต่ำกว่า 18 ปี 18 ปีนะผมเฮียไม่แนะนำให้เล่นการพนันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากจะเล่นเฮียก็อยากจะบอกนะผมโอ้โหนะกำลังข้ามนะครับตอนนี้นะครับผม ตอนนี้ก็บวกมาอีกแล้วไอ้แม่ย้อยมาดูนะผมได้เท่าไหร่นะฮะ 27,450 บาทนะครับ นี่ไม่ได้เข้าฟรีเกมนะผมนะฮะ 54,000 นะครับผมโอ้โหนะครับเป็นไงล่ะครับผมฮะตอนนี้นะผมเฮียเล่นนะฮะตอนเที่ยงนะผมนะเที่ยง57นะเกือบบ่ายนะผมมาลุ้นกันต่อนะครับ มาลุ้นกันต่อนะครับผมว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับ มันจะมาหรือเปล่านะครับ มาอีกดิ ตอนนี้ก็ลุ้นนะครับผมให้มัน scatter เข้านะฮะกับ bet 300 บาทนะครับผมเฮียก็ไม่เคยกดเยอะขนาดนี้นะครับเพิ่งเป็น EP แรกนะผมนะฮะตั้งแต่ที่ โอ้โหเกือบครับผมตั้งแต่ที่มี trick ดีๆนะผมมีสูตรมีอะไรเข้ามานะผมเฮียก็ลองใช้กันดูนะครับตอนแรกเฮียก็คิดว่าสูตรมันไม่มีจริงนะครับผม สูตรมันไม่มีจริงนะครับผมแต่มันก็พอเชื่อได้นะฮะมันพอเชื่อได้นะผมว่า มันเชื่อได้ประมาณสัก70นะผม 70% เลยนะฮะ 70% เลยนะครับผมนะครับมันน่าจะวัดค่าของเกมนะฮะโดยการเล่นนะผมของคนอื่นๆนะฮะในแบบว่าเว็บทั่วๆนะผมทั่วโลกนะฮะ วัดกันว่าคนเล่นเกมไหนมากที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะ มาลุ้นกันต่อฮะตอนนี้กดเทอร์โบไปนะผม มากดเทอร์โบไปมันจะเข้าหรือเปล่านะครับผมนะฮะ4ตัวผมนิดเดียวฮะกดต่อไปเรื่อยๆนะผม เดี๋ยวบวกเลิกนะครับตาม step ของเฮียนะตอนนี้ก็ลดลงมาแล้วผมเหลือ 47,000 นะฮะ แม่นี่ก็ลดลงมาเรื่อยๆนะผมเฮียก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับผมนะฮะ มันน่าจะวัดกันนะผมที่ยอดคนเล่นทั่วโลกนะฮะว่าเล่นเกมไหนมากที่สุดนะผมมันก็จะขึ้นเป็นกราฟให้มาให้นะครับผมนะแล้วก็ บวกกับประสบอ้าวมาครับผมแม่นะฮะมาอีกแล้วนะครับผม จบจาก ตรงนี้นะฮะจบจากฟรีเกมนี้นะครับผมเฮียจะลงนะฮะเฮียลงนะฮะเฮียจะลงนะครับผมเฮียว่าอย่างน้อยนะครับผมมันก็บวกมาแล้วนะฮะ40,000 กว่านะครับผมนะฮะถึงฟรีเกมนี้จะไม่บวกก็ไม่เป็นไรนะผมเอ้า แม่พูดไม่จบเท่าไหร่ผม 7,470 บาทครับผมเป็นไงล่ะฮะเป็นไงล่ะครับผมขอให้ท่านรู้เวลาเท่านั้นเองนะครับผมอยากบวกแบบเฮียนะอยากมีตังค์ใช้แบบเฮียนะผมอยากมีตังค์ใช้แบบเฮียแบบสมาชิกในกลุ่มของเฮียนะผมสกิดมาได้เลยนะฮะสกิดเฮียก้าวมาได้เลยนะครับผมทักเฮียมาได้เลยนะฮะเฮียพร้อมที่จะบอกทุกอย่างนะผมไม่มีกักนะฮะบอกทุกอย่างอยากรู้อะไรเฮียบอกหมดนะครับผมขอให้ท่านทักมานะฮะอีก3วงล้อผมลุ้นต่อไปครับคูณ9ครับผมนะฮะจบจาก ตรงนี้นะผมเฮียก็จะลงนะฮะส่วนใครที่อยากจะเล่นนะผมมาได้เลยครับคูณ12มาดิ สวยคูณ12ไอ้แม่ย้อย มาดูนะผมได้เท่าไหร่ฮะ 14,400 บาทครับผมนะฮะบวกนะครับผมยอดรวมนะครับ ยอดรวมนะครับผมมาดูครับ 23,000 ครับบวกนะครับผมโอเคฮะรวมกันแล้ว 60,000 กว่านะผมใครอยากจะเล่นนะผมมาได้เลยนะฮะใครอยากจะเล่นมาได้เลยนะผมทักเฮียมาได้เลยนะผมพกเครดิตมาแค่ 20,000 นะตอนนี้บวกแล้วนะผมเลิกนะผมเลิกนะฮะบวกแล้วเลิกครับผม 67,200 ฮะ ฝากไว้ด้วยนะผม FOXZ89 นะครับผมอยากรู้อะไรดีๆทักมาหาเฮียได้เลยนะครับ